ถ้าไม่ติดเรื่องยี่ห้อตลาดยอดนิยม ผมอยากให้ลองชมรถคันนี้ครับ MG5 1.5 D Turbo รุ่นนี้สมรรถนะดีอัตราเร่งจี๊ดจ๊าด เป็นรถเก๋งซีดานเครื่อง 1,500 เทอร์โบ ความปลอดภัยครบ ผ่อนแค่ 5,000 กว่าบาท มาชมกัน
รุ่นนี้สำหรับที่อื่นผมไม่รู้นะครับว่าลูกค้าจะจดจ้องจะเฝ้ามองกันหรือเปล่า แต่สำหรับที่ร้านผมมั่นใจว่าที่ร้านเราที่ยูสไมคาร์ต้องมีคนกำลังรอรถรุ่นนี้แน่นอนไปดูกันครับ MG5 เพิ่งมาใหม่วันนี้ เบื้องต้นบอกได้เลยนะครับว่าคันนี้ใช้น้อยมือเดียวไมล์แท้จากป้ายแดงนะครับคันนี้ผลิตปี 2016 จดปี 2017 นะครับเลขไมล์แค่ 88,000 กว่ากิโลเท่านั้นเอง ซึ่งตอนนี้ถือว่าอายุรถมัน 10 ปีแล้วนะครับใช้ปีละ 8,000 กว่ากิโล คือ 8,000 กว่ากิโลเนี่ยคุณ 10 ปีได้เท่ากับ 80,000 กว่ากิโล ถามว่าทำไมถึงรู้ว่าไมล์แท้นี่ครับ เขามีการ service ตลอดนะครับล่าสุดเนี่ยเมื่อปีที่แล้วนะครับ31 เดือน 7 ปี 65 เมื่อปีที่แล้วกลางปีเนี่ยก็เข้า service ที่ไมล์70,000 ฉะนั้นตอนนี้ไมล์80,000 ไม่แปลก อีกทั้ง book service คู่มือทุกอย่างให้มาครบเลยอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดู แล้วอันนี้นะครับคือเอกสารที่เราได้รับมานะครับ book service คู่มือทุกอย่างเล่มทะเบียนทุกอย่างมาครบเป๊ะปังอลังการนี่นะครับหน้าจออินเทอร์เน็ตนะครับอันนี้ book service ลูกค้าเข้าเช็คศูนย์ตลอดจนถึงเลขไมล์อยู่ประมาณสัก 40,000 กว่าโลนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปใช้บริการ B-Quik เห็นไหมฮะนี่ 20,000 30,000 40,000 48,000นี่ก็คือ 50,000 แล้วเนาะเนี่ยเช็คระยะ 50,000 แล้วหลังจากนั้นก็ไปเช็ค B-Quik ต่อนะครับก็ลูกค้าก็ดูแลดีไม่ได้ขี้เหร่นะครับส่วนเรื่องของเล่มทะเบียนเนี่ยก็คือมาเรียบร้อยพร้อมๆกันนะครับรถคันนี้มือเดียวออกห้างจากป้ายแดงนะครับนี่เขียนว่าลำดับที่2นะครับลำดับที่2ผมปิดรายละเอียดลูกค้านิดนึงนะลำดับที่2นะครับเมื่อ 20 มกราคม 65 นะครับอยากรู้ไหมลำดับที่ 1 คือใครให้ไปดูหน้า 18 นะครับ หน้า 18 เห็นไหมโอนกรรมสิทธิ์จากธนาคารกรุงศรีลำดับที่ 1 ก็คือลูกค้าผ่อนธนาคารกรุงศรีแล้วพอผ่อนหมดก็โอนมาเป็นชื่อลูกค้า ใสๆนี่ก็ไปตรวจสอบสภาพของรถกันความพร้อมการใช้งานเป็นอย่างไรบ้างโครงสร้างเป็นอย่างไรบ้างกรรมสิทธิ์ดูให้แล้วนะครับว่ามือเดียวไม่มีปัญหาเดี๋ยวพาเช็คเลขเครื่องเลขถังด้วยพร้อมกันแล้วไป หน้าจอเรือนไมล์บอกอะไรเราได้บ้างถ้ามีโค้ดอะไรที่มีปัญหามันจะฟ้องโชว์ขึ้นมาเป็นไฟโชว์นะครับแต่อันนี้เป็นไฟคาดเข็มขัดนิรภัยกับไฟเบรกมือถ้าเบรกมือลงป้าบเห็นไหมก็ไม่มีไฟอะไรโชว์แล้วนะครับแล้วถ้าผมคาดเข็มขัดล่ะแวบ ถ้าคาดเข็มขัดปุ๊บกดนะแกร็บเห็นไหมครับไม่มีไฟอะไรโชว์ระบบทุกอย่างทำงานปกติหลังจากนั้นไปดูเรื่องของระบบไฟฟ้ากันกระจกลงได้นะครับกระจกลงได้นะครับกระจกลงได้นะครับแล้วก็กระจกก็ลงได้นะครับแบบนี้โอเคไหมแล้วก็ control เครื่องเสียงพวงมาลัยนะครับนี่ใช้งานได้ไหม
ช่วย take care ผู้สูงวัย Certainty ขอเป็นกำลังใจ
ใช้งานได้นะครับ เปลี่ยนคลื่นวิทยุ อุปกรณ์การใช้งานเนี่ยฟังก์ชันอะไรที่มันใช้ได้ก็ให้ใช้ได้ให้หมดนะครับเห็นไหมมันมีเปลี่ยนคลื่นวิทยุได้นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงพวกนี้ที่พวงมาลัยได้หมดเลยรับโทรศัพท์ได้ที่พวงมาลัยด้วยเผื่อว่าถ้าเกิดว่ามีคนโทรเข้ามาใช่ไหมก็ sync บลูทูธไว้คุยโทรศัพท์ผ่าน ที่ในรถได้เลยนะจ๊ะ อ่ะประมาณนี้นะครับ ให้ดูพอสังเขปในส่วนตรงนี้อ่ะผมขอเอาอันนี้ขึ้นก่อนนะครับ เอากระจกขึ้นก่อนนะครับ กระจกใช้งานได้หมดนะ อ่ะขออนุญาตนะครับ ปิดเสียงไฟล่ะไฟป้าบไฟส่องแผนที่แยกซ้ายขวาแบบนี้ใช้งานได้นะครับ แล้วก็ถ้าไฟประตูนะครับ เวลาถ้าเราเปิดปั๊บติดใช่ไหมถ้าเราปิดล่ะปิดปั๊บเดี๋ยวมันจะค่อยๆ dimmer ดับไปเองนะครับ อันนี้ใช้งานได้ทุกอย่าง ระบบไฟฟ้าเนี่ยเป็นตัวบ่งบอกได้ว่ารถคันนั้นโอเคหรือไม่โอเค ที่บังแดดไม่มีแตกหักชำรุดนะครับ เปิดมาปุ๊บได้ไหมมีไฟตัวนี้ด้วยนะครับ มีไฟตัวนี้ด้วย ถ้าเราส่องหน้านะครับ ปิดปั๊บ ไฟดับเห็นไหมฝั่งนี้เช่นกันนะครับ เปิดมาปุ๊บเปิดวับติดปิดวับดับอย่างนี้ใช้ได้ มือโหนประตูนะครับ ที่ราวหลังคาเห็นไหมทุกจุดไม่มีแตกหักไม่มีห้อยต่องแต่งนะครับ มีที่แขวนของให้ด้วย อันนี้ดี อันนี้ดี เอาไว้แขวนอะไรเล็กๆน้อยๆพวกไม้แขวนเสื้อ เพราะว่าถ้าไปแขวนกับตัวมือตัวนี้มันจะห้อยต่องแต่งแล้วมันจะบังสายตาข้างหลังนะครับ ถ้าห้อยตรงเนี้ยมันจะเป็นระนาบเดียวไปกับรถ เวลาเรามองกระจกมองหลังเนี่ยก็จะได้ไม่ขัดสายตา มีที่เก็บแว่นตาตรงนี้ให้ด้วยนะครับ อีกหนึ่งจุดนะครับอ่ะทีนี้ในส่วนของกระจกมองข้างพับไฟฟ้าจะอยู่ตรงนี้นะครับ ถือโอกาสสอนไปด้วยในตัวสำหรับรถรุ่นนี้นี่กดป้าบพับเห็นไหม ตัวอะไรเดินผ่านไม่รู้นะครับ เดี๋ยวถ้ากดอีกทีมันจะกางนะอ่ะกดอีกที กางแบบนี้เรียบร้อยดีนะครับ ใช้งานได้ทั้งสองฝั่ง ตัวนี้จะบอกว่า L หรือ R L คือซ้ายก็คือควบคุมกระจกบานซ้ายนะครับ ว่าปรับองศาให้เหมาะกับการมองของเรา ส่วนถ้าเกิดว่าเป็นเลือก R ปั๊บสีแดงจะไปอยู่ที่ R ก็มาควบคุมบานขวาแบบนี้ อันนี้ใช้งานได้ไหมตอบเลยว่าใช้งานได้ตามปกตินะครับ ตัวนี้เป็นล็อกกระจก ถ้าล็อกกระจกในบานหลังเนี่ยเขาจะทำงานไม่ได้นะครับ กันไว้ว่าถ้าเด็กอยู่ข้างหลังจะได้ไม่ซนจะได้ไม่อันตรายกับเขาไม่ใช่เปิดกระจกว่ากระโดดลงรถเลยถ้าเด็กเล็กๆเนี่ยอันตราย ส่วนตัวนี้เป็น central lock นะครับ central lock ป้าบนี่คือล็อกแล้วนะครับ แต่ทีนี้ถ้าเราเปิดจากในรถเนี่ยเราเปิด2แก๊กอย่างเงี้ยเราเปิดได้นะครับ ถึงแม้เราจะล็อกแล้วก็ตามเอาไหมล็อกปึ๊บแล้วอยากรู้ว่ามันล็อกจริงเปล่าอ่ะเปิดกระจกลงมานะครับ แล้วลองดูดิข้างนอกข้างนอกเปิดไม่ได้แล้วเห็นไหมแต่ถ้าเราปลดล็อกล่ะคือปลดล็อกข้างนอกจะเปิดได้แบบนี้เคลียร์นะครับ แต่ระบบของ MG เนี่ยเวลาถึงเราจะล็อกรถแล้ว แต่ถ้าเราเร่งด่วนเราจะรีบออกรถ อาจจะมีอะไรมีตัวอะไรวิ่งเข้ามาจะทำร้ายเราในรถเนี่ยเปิดกึกกึกแบบเนี้ย2ทีก็คือออกได้เลยนะครับ ถึงแม้จะล็อกแล้วก็ตามนะครับ ในส่วนต่อมาปัดน้ำฝนรุ่นนี้คุณจำเป็นต้องรู้นะครับ อยู่ฝั่งขวา ฉีดน้ำกระจกออกไหม ฉีดน้ำกระจกก็ออกดีปิดปัดปิดปัดนะครับ อ่ะจะอยู่ฝั่งขวานะครับ แล้วก็จะมีปรับได้นะครับ ว่าจะปัดหยุดหรือว่าจะปัดต่อเนื่องตลอด จะปัดต่อเนื่องตลอดอย่างนี้ก็ได้นะครับ นี่ก็ประมาณนี้เลยนะครับอ่ะส่วนไฟเนี่ยจะอยู่ฝั่งซ้ายอ่ะถ้าเราเปิดไฟก็คือแก๊บๆนี่เปิดไฟนะครับอ่ะเปิดไฟตัดหมอกด้วยนะครับ แล้วตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการปรับระดับไฟหน้านะ สมมุติว่าไฟหน้าเนี่ยเราระดับปกติอยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเราปรับลดระดับลงมา ในกรณีถ้าเรา บรรทุกหลังหนักๆนะครับ มันอาจจะไปแยงตาชาวบ้านเขา ให้เราปรับระดับเนี่ยตรงเนี้ยไฟหน้าปรับได้นะครับ สามารถปรับระดับได้ด้วยลงมาเงี้ยก็คือกดไฟให้ต่ำเพราะเวลาเราบรรทุกท้ายหนักหน้ามันจะเชิด พอหน้ามันเชิดเสร็จแล้วไฟมันจะไปแยงตาชาวบ้านเขาก็ให้ปรับระดับไฟให้มันกดลงมาที่ท้องถนนแบบนี้ ถ้าปกติเราก็ปรับมันขึ้นมา ปรับมันขึ้นมามันก็จะสูงขึ้นมาแบบนี้นะครับโอเคเกียร์นะครับก็จะมีอ้าวยังไม่หยุดยังไม่หยุดยังไม่หยุดนะครับเอาให้หยุด ตอนนี้น่าจะหยุดแล้ว <laughs> ตะกี้ปัดหยุดไว้นะครับเกียร์ก็จะสามารถเข้าเกียร์ R แบบนี้ปั๊บสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นก็คือนี่มีกล้องมองถอยด้วยเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวลองถอยจริงเลยดีกว่า ถอยจริงเลย ถอยจริงมีกล้องด้วยแจ่มนะครับแล้วก็เกียร์ N ก็คือเกียร์ว่างนะครับเกียร์ D ก็คือเกียร์ที่เราขับเดินหน้าปกติแต่ถ้าเราตบมาฝั่งนี้ปั๊บนะครับมันจะมีบวกลบขึ้นเห็นไหมบวกลบขึ้นเนี่ยคือการเปลี่ยนเกียร์ได้ด้วยตัวเองนะครับ เห็นไหมตรงนี้มันจะมีเลขเปลี่ยน1 2 3นะครับลดเกียร์ลงมาแบบนี้แล้วก็แค่โยกเกียร์ปั๊บขึ้นมานะครับ2โยกเกียร์ปั๊บขึ้นมา3ลดเกียร์ปั๊บ2ปั๊บ1ก็สามารถใช้ในการเร่งแซงกรณีถ้าเกิดเรากลัวจะแซงไม่พ้นเนาะส่วนตัว W เนี่ยก็จะเป็นการใช้เกียร์ต่ำนะครับใช้เกียร์ต่ำโอเคเคลียร์ไหมก็ดึงลงมาอีกทีหนึ่งตึ๊ก อย่างนี้ดึงลงนะแต่ถ้าเกิดว่าเราจะเล่นเกียร์ N ให้ตกมาฝั่งนี้แล้วมันจะมีบวกลบขึ้นแต่ถ้าเราจะลงเกียร์ W นะครับเกียร์ต่ำตัวนี้ก็กลับมาในตำแหน่งตรงนะครับแล้วก็ดึงลงธรรมดาต้องกดปุ่มตัวนี้ด้วยนะครับอ่ะโอเค Power Outlet อยู่ตรงนี้นะครับ USB AUX อยู่ตรงนี้นะครับก็คุณสามารถเสียบชาร์จโทรศัพท์อะไรพวกนี้ได้นะครับเสียบตรงนี้ก็ได้แล้วก็มีช่องวางของให้ตรงนี้จุกจิกลูกเหรียญปากกาเล็กๆอะไรแบบนี้ ที่วางแก้วน้ำ2จุดตรงนี้นะครับมีที่วางของตรงนี้ให้1จุดเมื่อเปิดตัวนี้ขึ้นมามีช่องเก็บของให้แบบสบายๆอีก1จุดนะครับมีที่เท้าแขนให้เบาะเป็นเบาะหนังแบบนี้เลยนะครับก็ดูอบกระชับตัวดีนะครับสภาพภายในก็ยังดูสมบูรณ์ดี MG เนี่ย character เขาเลยนะ ตัวหนังที่ข้างประตูมันจะไม่ค่อยแบบว่าเรียบมันก็จะพองๆนิดหน่อยแต่ว่าถ้าดูองค์รวมอย่างเงี้ยไม่ได้น่าเกลียดนะครับในความเป็นรถมือสองนี่ก็ถือว่าปกติของเขาแหละเป็น character ของเขาเลยนะจ๊ะอ่ะส่วนคอนโซลหน้าก็ไม่มีอะไรก็มีประมาณนี้ส่วนวิทยุเนี่ยก็เล่นได้ทั้ง USB AUX นะครับ Bluetooth ได้นะครับก็มีหน้าจอ Incarnate นะครับก็เข้าไปดูเมนูต่างๆได้นะครับเห็นไหม Bluetooth USB อะไรพวกนี้ My Music พวกนี้ได้นะครับแล้วก็ตัวนี้ลองกดดู Navi กดดูตัวนี้ Navigation System จะรีบไปไหนล่ะเนี่ยมันก็จะมีใช้งานได้นะครับค้นหาดูแผนที่สิเป็นไงบ้างนี่โอ้ยแจ่มแมวก็โอเคนะโอเคสำหรับผมผมว่ามันก็ครบเครื่องดีแหละนะครับเดี๋ยวไปดูไฟข้างนอกกันตรวจไปในตัวเลยผมจะตรวจทุกอย่างเลยนะครับที่มันใช้งานจริง นะครับอ่ะไฟท้ายหลอดติดนะครับไฟเลี้ยวนะครับผมเปิดผ่าหมากไว้ติดนะครับตะกี้กล้องมองหลังทำงานนะครับ ตัวไฟส่องต่อป้ายนะครับก็ติดนะครับแล้วก็มาดูไฟท้ายฝั่งหนึ่งติดไฟเลี้ยวติดนะครับแล้วก็ตัว นี้ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างติดนะครับไฟหน้านะครับ ดวงไฟใหญ่โปรเจคเตอร์ติดนะครับไฟเลี้ยวติดนะครับไฟหรี่ติดไฟตัดหมอกติดนะครับมาดูอีกฝั่งหนึ่งก็ติดทุกอย่างแบบนี้เบื้องต้นก็คือไม่มีอะไรนะครับดูเวลาเปิดฝาท้าย MG ไม่ต้องงงนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงนี้ครับตรงกล้องนี่แหละแตะเบาๆแค่นี้เองแล้วยกขึ้นมาเลยมันจะเป็น touchpad ก็แตะที่ใต้กล้องได้เลยนะครับอ่ะมาดูภายในฝาท้ายกว้างอยู่นะกว้างและลึกกว้างและลึกใช้ได้อยู่นะครับแล้วก็เมื่อเปิดมายางอะไหล่มีให้นะครับเครื่องมือแม่แรงในการขันล้อพวกนี้มีให้ครบนะครับอันนี้เรียกว่าครบ นะเวลาปิดก็ปล่อยออกไปเลย แค่นี้นะครับ แล้วก็ ในส่วนของเบาะหลังสามารถที่จะพับได้ด้วยนะ รุ่นนี้ที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งดึงตัวนี้ขึ้นมาก่อนหนึ่งทีนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะมีดึงขึ้นมา เสียดายนะครับว่ามันพับไม่ได้สองฝั่ง มันพับแบบว่าเป็นแผ่นเดียวกันยาวๆแบบนี้เลย <laughs> แบบนี้เลยนะครับ ถ้าจะไว้ของอะไรยาวๆเนี่ยก็พอช่วยได้บ้างนะครับ แต่ว่าไม่ได้แบบว่าไว้ได้เหมือนพวกรถ 5 ประตูเนาะ อันนี้ถ้าเกิดว่าของสูงๆด้วยยาวๆด้วยเนี่ยอาจจะไม่ได้ แต่ถ้าของยาวๆได้แต่ไม่สูงเนี่ยก็ลอดผ่านช่องนี้พาดมาด้านหน้าได้นะครับ เผื่อว่าเราจะต้องเอาของยาวๆใส่รถนะครับ อันนี้ใช้ได้นะครับ แล้วก็พับขึ้นมา เพื่อจะแค่นี้เอง แบบนี้ ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือข้างหลังมีไฟให้แยกแบบนี้ด้วย เปิดปิดได้นะครับ ไม่ต้องรอไฟตอนหน้า แล้วก็ด้านหลังมีที่ซองใส่เอกสารนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ มีที่วางของข้างประตูเนี่ยก็ค่อนข้างใหญ่ได้พอสมควรเลยแหละสองข้าง ที่สำคัญมีที่วางตรงนี้ได้อีกหนึ่งจุด และมี power outlet ให้ข้างหลังด้วยอันนี้ดี อันนี้ดีนะครับพูดง่ายอุปกรณ์ตอนเนี้ยที่ผมเช็คมาทั้งหมดอะทุกอย่างอะมันใช้ได้หมดนะครับ ไม่ได้มีแตกหักชำรุดอะไรนะครับ ถือว่ารถ 10 ปีแล้วได้สภาพแบบนี้เนี่ยก็ยังน่าใช้อยู่ น่าใช้อยู่ แล้วก็ภายในนั่งสบายนะ เนี่ยดูลักษณะเข่าผมอุ้ยตะกี้ผมนั่งข้างหน้าผมไม่ได้ปรับเบาะนะ ก็คือปรับสำหรับจะขับได้เลยอะนะครับ แต่ไม่ได้ปรับเบาะล่นไปเพื่อมาโชว์ด้านหลังแบบนี้นะครับ ด้านหลังเนี่ยความกว้างเนี่ยใช้ได้นะครับ เนี่ยความกว้างถ้าคุณมานั่งเนี่ยมันใช้ได้เลยแหละนะ เห็นไหมเห็นไหมให้ดู overall อีกรอบหนึ่งเห็นไหมก็โอเคอยู่นะ แล้วก็ช่วงหัวด้านหลังเหลือเท่านี้ ด้านหน้าเหลือเยอะกว่านี้นะครับ ด้านหลังเหลือ 4 นิ้ว ก็ผมสูง 170 กว่า ถือว่าโอเค หมอนหัวปรับระดับได้นะครับ ถ้าใครหัวสูงเนี่ยก็กดตรงนี้ปั๊บก็ลงมาได้แบบนี้ เข็มขัดนิรภัยก็ปรับระดับได้นะครับ อันนี้ลองให้ทุกอย่างเลยจริงๆ ลองทุกอย่างให้เธอแล้ว เอ้ย ต้องขยื่นล่างมาหน่อยอึ๊บนี่ อย่างนี้ โอเค จานเบรกเนี่ยต้องบอกว่าเรียบกริบนะครับ เรียบกริบแล้วอู้ผ้าเบรกอย่างหนา ผ้าเบรกอย่างหนา น่าจะเพิ่งเปลี่ยนผ้าเบรกและเจียจานมานะครับ แบบดูพร้อมใช้สุดๆไปเลยนะครับ ยางอุ้ยดอกตุ่มหน้ายางยังอยู่ ดอกอย่างหนาเลยนะครับ โช้คอัพไม่มีแตกหักรั่วนะครับ อ่ะ ยาง 0422 อ่ะ ยางอายุแค่ปีเดียวเองยังใหม่มากนะครับ แล้วก็เป็นยาง Falken ด้วยนะครับ โอเค มาดูด้านหลังกันอ๋อด้านหลังจานเบรกก็เรียบกริบนะครับผ้าเบรกก็หนานะครับ อยู่หลังไอ้สีแดงๆนั้นเห็นไหมด้านในตรงนี้นะครับ เห็นไหมหนาเตอะหนาเตอะนะครับ แล้วก็ยางก็ตึ๊ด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 ปีเดียวกัน 0422 สบายใจได้นะครับ ก็มาดูกันต่อ นี่ยางดอกหนาเหมือนเดิมครับ โช้คก็ไม่มีร่องรั่วอะไรเหมือนกันนะครับ แล้วก็ยาง 0422 นี่ 0422 นะครับจานเบรกเรียบกริบผ้าเบรกก็ยังหนา นี่ใช้ยาวใช้ยาว เนี่ยให้ดูนะ ยางนี่ดอกลึกจริง ๆ นะครับ ไม่ได้โม้ไม่ได้ติ้งนังนะฮะอ่ะมาดูเส้นสุดท้ายแล้วนะครับจานเบรกเรียบกริบเอ้ยผ้าเบรกหนาอีกแล้วนะครับตุ่มหน้ายางยังอยู่ดอกหนาปึ๊กนะครับ 0422 เคลียร์โอ้โหอ่ะมาดูภาษีนิดนึง ภาษี 27 กุมภาพันธ์66ภาษีเนี่ยต้องต่อนะ ต้องต่อ แต่ไม่ต้องกังวลใจนะครับ เดี๋ยวผมต่อให้เองเคลียร์ไหมผมต่อให้เอง ผมรับผิดชอบค่าใช้จ่ายให้ ตรวจสอบเลขตัวถังให้แล้วนะครับ ว่าตรง MML อะไรเนี่ยนะครับ แล้วก็ลงท้ายด้วย GT 010024 นะครับ GT 010024 อันนี้ตรงนะครับ เลขเครื่อง 15S อะไรพวกนี้นะครับ ลงท้ายด้วย 1110006 เลขเครื่องเนี่ยมันจะอยู่ด้านหน้านี้นะมันจะดูยากนิดนึง นะครับ มันจะดูยากนิดนึง ซึ่งส่องกล้องลงไปเนี่ยน่าจะยากนะครับ เห็นไหมเห็นไหม เลขเครื่องรุ่นนี้จะดูยากนะครับ มันเป็นจุดไข่ปลา แต่ผมเนี่ยตรวจสอบดูให้แล้วว่าตรงการันตีการโอน1,000,000%เอามาดูสภาพความพร้อมในห้องเครื่องนะครับ ระดับน้ำหล่อเย็นนะครับ min max ก็อยู่ในระดับที่ดีไม่ได้ล้นนะครับ แล้วก็ น้ำมันเบรกน้ำมันเบรกก็เหมือนกันก็จะมีระดับ min max อ่ะเดี๋ยวส่องอย่างนี้น่าจะดีกว่า นี่ปึ๊บนี่เห็นว่า น้ำมันเบรกอยู่ในระดับนะครับ ถ้าส่องอย่างนี้จะเห็นชัดเลยว่าอยู่ max พอดีนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรอยู่ตรง max พอดีเป๊ะๆนะครับ แล้วก็สีก็ยังเหลืองใสๆเลยนะครับยางแท่นเครื่องไม่เคยถอดขยับนะครับ ระยะของยางแท่นเครื่องยังเหลือค่อนข้างจะเยอะนะครับ ค่อนข้างจะเยอะก็คือยางแท่นเครื่องยังไม่ได้ทรุดนะครับอ่ะแล้วก็ซีลฝาเครื่องต่างๆนะครับน็อตไม่เคยขยับไม่เคยเปิดฝาโอเวอร์ฮอนไม่เคยนะครับเพราะลูกค้าก็เป็นคะแนนดีดูแลดีตลอดนะครับ สายไฟไม่มีการตัดต่อใดๆท่ออากาศต่างๆ ไม่มีการแตกหักชำรุดนะครับท่อยางหม้อน้ำไม่เคยรื้อนะครับ ไม่เคย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะซ่อมเรื่องความร้อน บีบไปยางยังหยุ่นนิดๆนะครับแล้วก็ตาแมวแบตเตอรี่ไฟก็ยังดีอยู่นะครับ ไฟยังประจุยังเต็มอยู่นะครับ กล่อง ECU ต่างๆ สายกราวเห็นไหม color mark ทุกอย่างยังอยู่เลยนะครับ แล้วก็ตัวเกียร์ไม่มีการรั่วซึมนะครับเทอร์โบก็ไม่มีน้ำมันรั่วซึมนะครับแล้วก็เครื่องก็ไม่มีน้ำมันรั่วซึมนะครับคอท่อต่อหม้อน้ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำไหลวนกลับไปที่กระปุกพักน้ำอย่างเงี้ยก็ไม่มีรอยแตกหักชำรุดนะครับ ครีบหม้อน้ำนะครับรังผึ้งต่างๆ ฝาหม้อน้ำนะครับตะเข็บไม่มีรอยรั่วไม่มีรอยชำรุดนะครับ ก็ ดูรอยรั่วด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าหม้อน้ำมันรั่วเนี่ยเดี๋ยวมันจะเกิดความร้อนกับเครื่องแล้วเครื่องมันจะพังนะครับ ดูสภาพต่างๆภายในห้องเครื่องก็จะดูอย่างละเอียดนะครับ สายพานนะครับ สายพานสภาพยังดีอยู่นะครับ ไม่มีการแตกร้าวเห็นไหมร่องยังคมๆชัดๆเลย ไม่มีการแตกไม่มีการร้าวนะครับ อย่างนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ประมาณนี้เลย แจ่ม ถือว่าแจ่มถวจ
หน้าร้านจอดเรียงกันเลย3 คัน
อ๋อลืมบอกไปรุ่นนี้เป็นเครื่องเทอร์โบด้วยนะครับ แรงจี๊ดจ๊าดเลยแหละ แรงจี๊ดจ๊าดนะครับ ได้รถเครื่องเทอร์โบถือว่าสมรรถนะดีขับขี่ดีแน่นอน ก่อนจะขั้นตอนสุดท้ายที่ผมจะพาไปทดลองขับขี่นะครับ ผมจะพาดูโครงสร้างก่อน รถที่คุณจะซื้อต้องไม่ชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมตัดต่อ ทีนี้ดูยังไงเอาไปดูกันนะครับอันดับแรกเลยนะครับ ให้ดูว่าฝากระโปรงหน้ามีรอยถอดขยับไหมอันเนี้ยมีรอยขยับน็อตบางๆ เราเรียกว่าบางๆนะครับ แสดงว่าฝากระโปรงหน้าเคยมีถอดทำสีนะครับ หรือถอดเปลี่ยน ทีนี้ดูว่าถอดทำสีหรือถอดเปลี่ยนดูยังไงอ่ะมาดูซีลเนี่ยก็เดิมๆโรงงานเนาะซีลตรงคมชัดนะครับ ให้ดูสังเกตซีลนะครับ ความสม่ำเสมอของเส้นเนี่ยมันจะมีนะครับ ซีลตรงคมชัดแบบนี้ตลอดแนวไหมมีช่วงไหนขาดหายไหมตลอดแนวแสดงว่ารถคันนี้ไม่ได้ชนหน้าหนัก ให้ดูรอยปั๊มแล้วก็เส้นสายของเหล็กด้วยนะครับ อย่างเงี้ยคือคมชัด อย่างเงี้ยไม่มีถอดเคาะไม่มีถอดเปลี่ยน ถามว่าทำไมถึงบอกไม่มีถอดเปลี่ยน เพราะสติกเกอร์ยังอยู่เห็นไหมสติกเกอร์ตัวนี้จะตรงกับเลขตัวถังตรงนี้นะครับ เห็นไหมตรงกันเป๊ะเลย 4GT 010024เนี่ยตรงกัน ซึ่งตัวนี้ก็ต้องตรงกับตัวนี้หน้ากระจก นะครับ ก็ตรงกันนะครับฉะนั้นอันนี้คือฝากระโปรงเดิม มีขยับน็อตทำสีนิดหน่อยนะครับ แต่ไม่ได้มีเปลี่ยนไม่ได้มีเคาะพูดง่ายๆว่าไม่ได้มีการชนหนักอ่ะดูแก้มข้าง แก้มข้างอย่างนี้ไม่มีถอดขยับนะครับ จุดอาร์คเดิมซีลตรงคมชัดนะครับมาดูตัวนี้น็อตไม่เคยถอดขยับนะครับน็อตไม่เคยถอดขยับเนี่ยตัวนี้ถ้าเกิดว่าชนแกลบเข้ามาบางทีมันล่นเนาะมันจะต้องเคาะดึงมันจะต้องถอดน็อตแต่งใหม่นะครับ อันนี้ไม่มีถอดนะครับจุดอาร์คเดิมเดิมเนี่ยแขนข้างเนี้ยไม่มีการชนนะครับ ขาไฟเห็นไหมไม่มีหักไม่มีแตกนะครับ แล้วก็รูกลมก็กลมนะครับน็อตไม่ถอดขยับเห็นไหมครับว่าน็อตไม่ถอดขยับน็อตไม่ถอดขยับ ถ้าถอดขยับเนี่ยมันจะมีรอยที่สันนะครับ จุดอาร์คเดิมสติกเกอร์ยังอยู่นะครับ รูกลม จุดอาร์คเดิม สติกเกอร์ยังอยู่ไม่มีสีเกยนะครับ ไม่เคยมีเคาะไม่เคยมีดุ้งเพราะเส้นสายมันจะตรงคมชัดแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันเริ่มบวมๆมันเริ่มแบบว่าไม่กลมรูไม่กลมอย่างเงี้ย อันนั้นก็คือมีการดึงการเคาะนะครับ อันนี้เส้นตรงคมชัดแบบนี้คือเดิมๆ เห็นไหมครับ จุดอาร์คเดิมเดิมหมดเลยนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าหน้าเดิมไม่ได้มีอะไรนะครับ ให้ดูไล่ๆไปดูรถเนี่ยต้องใจเย็นๆนะครับ ยิ่งดูไม่เป็นนี่ต้องใจเย็นๆดูเป็นชั่วโมงอะนะครับอ่ะประมาณนี้ ฉะนั้นด้านหน้าเนี่ยไม่มีอะไรนะครับ มีขยับฝากระโปรงหน้าทำสีหน่อยนึง เท่านั้นเองนะครับ นอกเหนือจากตัวสติกเกอร์ตัวนี้มันจะมีตัว นู้นใช่ไหมที่ผมบอกไปแล้ว แล้วมันจะมีตัวไหนอีก จะมีด้านข้างประตูครับ สำหรับ MG5 จะอยู่ประตูหลังตัวนี้เห็นไหม GT 010024 ตรง แล้วก็มีด้านท้ายอีก ด้านท้ายเห็นไหมครับ 010024 พวกนี้เป็นตัวเช็คนะครับว่ารถคันนั้นมีเปลี่ยนชิ้นส่วนไหนมาบ้าง ก็จะมีตำแหน่งตามนี้ไปดูบานอื่นกันนะครับ หลักๆเนี่ยผมจะให้ความสำคัญกับโครงสร้างหลักนะครับ โครงสร้างหลักตัวนี้ จุดอาร์คแบบนี้คือเดิมนะครับ ไม่มีการเคาะดัดดุ้ง การเชื่อมการตัดการต่อไม่มีนะครับ เพราะเวลารถชนไปปุ้มหรือมันแกลบเข้ามาเนี่ย body เนี่ยมันเสีย มันจะต้องดึง ถ้ามันชนแรงมันจะต้องดึงนะครับ หรือชนตรงนี้มันบิดเข้าไปมันจะต้องเคาะออกมานะครับ ฉะนั้นเส้นสายพวกนี้มันจะไม่ตรงคมชัดแบบนี้ ให้ดูรายละเอียดแบบนี้ด้วยนะครับ ถ้าตรงคมชัดแบบนี้ถือว่าใช้ได้นะครับ สติกเกอร์นะครับ ไม่มีสีเกยเห็นไหมครับ ความตรงคมชัดเนี่ยผมจะดูตลอดแนวเลยนะครับ ถามว่าทำไมถึงดูลงมาตลอดแนว ดูกระทั่งซอกในด้วย ซอกในมันก็จะมีจุดอาร์คของมันอยู่ เส้นตรงคมชัดไหมเนี่ย พวกจุดอาร์คพวกนี้ด้านซอกในเห็นไหม ดูพวกนี้ไม่มีรอยจี้ไหมหรือรอยตัดต่อนะครับทำไมผมถึงดูละเอียดขนาดนี้ เพราะว่า คันนี้นะครับ ตัวนี้เห็นไหมซีลตัวนี้ไม่ปกติ ซีลเดินมาใหม่นะครับ คันนี้ประตูมีการเก็บสีมานะครับ ซีลมันจะไม่เดิมนะครับ ก็มีการเดินซีลมาใหม่ ฉะนั้นเนี่ย แบบเนี้ยอย่างเงี้ยคือไม่เดิมสังเกตไหม คือมันจะไม่คมชัดไม่มาตรฐานนะครับ อ่ะผมก็เลยดูไง ผมก็เลยดูลึกเข้าไปว่าข้างในเป็นอะไรหรือเปล่านะครับ ซึ่งปรากฏว่าข้างในก็ไม่ได้เป็นอะไร เส้นสายต่างๆก็ยังคมชัดอยู่เห็นไหมยังคมชัดอยู่นะ เพราะว่าถ้าเกิดมันชนหนักเข้าไปข้างในเนี่ยโครงสร้างมันจะเสีย มันจะต้องดึง มันจะต้องเคาะแต่ง และไอ้พวกเนี้ยเส้นสายมันจะเลือนหายหมดนะครับ มันจะบวม มันจะอ้วนไปหมดเลยนะครับ ฉะนั้นอันนี้ ก็เลยดูการันตีโครงสร้างด้านในให้ว่าโครงสร้างด้านในไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ แต่น็อตตัวเนี้ยสังเกตไหมน็อตมีรอยถอดขยับ นี่ผมให้ดูเลยนะสบายจะได้สบายใจนะครับน็อตเนี่ยมีการถอดขยับนะครับ ถอดขยับแสดงว่ามีการถอดประตูไปทำสี เคลียร์ปะแต่โครงสร้างด้านในไม่เป็นอะไรนะครับอ่ะ เมื่อไหร่ที่มีการถอดเอาประตูไปทำสีเนี่ยนะครับนั่นหมายความว่าเห็นไหมน็อตมีการถอดขยับเห็นไหมครับ ผมก็จะต้องมาตรวจดูโครงสร้างด้านในเหมือนเดิมนะครับ โครงสร้างเสียรูปไหมมีรอยตัดต่อมีรอยดุ้งมีรอยเคาะดึงหรือเปล่านะครับให้ไล่ดูอย่างนี้ความคมชัดจุดอาร์คไม่มีรอยตัดต่อนะครับแล้วก็ดูซอกในด้วยนะครับมีรอยเชื่อมใหม่เปล่าดูดิ ไม่มีรอยเชื่อมใหม่อย่างนี้ถือว่าโอเคนะครับเหล็กที่ทับกันเนี่ยก็มีรูปทรงสมมาตรดีนะครับมันย้อนแสงนิดนึงพยายามดูรูปทรงก็คมชัดดีนะครับการประกอบตัวถังก็ปกติดีนะครับจนกระทั่งมาด้านล่างเนี่ยจุดอาร์คพวกเนี้ยจุดอาร์คพวกเนี้ยก็ยังอยู่ดีปกติทุกอย่างนะครับจุดอาร์คพวกเนี้ยนะครับเห็นไหม ไม่มีรอยจี้ไหมไม่มีรอยเชื่อมใหม่นะครับเห็นไหม เนี่ยจุดอาร์คคมชัดดีนะครับเส้นสายตัวรถมีความคมชัดปกติไม่มีบวม อย่างนี้ถือว่าโอเคแต่ประตูหลังก็เดินซีลมาใหม่สังเกตไหมซีลเนี่ย น่าจะมีอะไรรูดโซนนี้ผมว่าโซนนี้นะซึ่งมันก็ตรงกับตรงนี้เห็นไหม น่าจะมีอะไรรูดแบบว่าไปเกี่ยวด้านข้างแล้วเขาถอดทำสีเห็นไหมครับแต่ซีลด้านล่างก็ตรงดีแต่ด้านบนเนี่ยเสียรูปไปหน่อยนึง พูดง่ายว่ามีการถอดประตูไปทำสีโอเคนะแต่ว่าโครงสร้างด้านในเนี่ยก็คือเดิมนะครับ ผมไม่ซีเรียสนะประตูเปรียบเหมือนผิวหนังนะครับโครงสร้างหลักเหมือนกระดูกฉะนั้นผมซีเรียสเรื่องกระดูกมากกว่ามันจะแบบว่าชีวิตเราจะมีแผลถลอกบ้างอะไรพวกนี้ผมไม่ได้ซีเรียสนะครับแต่ขอให้กระดูกแข็งแรงและดูชายล่างนะครับชายล่างไม่มีดุ้งนะครับไม่มีตัดต่อเห็นไหมเห็นจุดอาร์คไหมครับที่มันเป็นจุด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 มีความสม่ำเสมออยู่อย่างนี้โอเคนะครับซุ้มล้อไม่เสียรูป โอเคเพราะนั้นการขับขี่เนี่ยไม่มีผลแน่นอนนี้มาดูด้านหลังนะครับทดสอบเข้าไปน็อตไม่มีการถอดขยับนะครับ ทั้งด้านขวาและด้าน และด้านซ้ายนะครับมันไม่มีการถอดขยับ ไม่มีการถอดขยับนะครับจุดอาร์คยังเดิมอยู่นะครับรอยทับแผ่นเหล็กจุดอาร์คเดิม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 นะครับรอยอาร์คแผ่นเหล็กนะครับจุดอาร์คเดิมเดิมเดิมรอยทับแผ่นเหล็กจุดอาร์คเดิมนะครับแล้วก็สันฝากระโปรงซีลเนี่ยมันก็มีความตรงคมชัดแบบนี้ เห็นไหมซีลเดิมๆจะสม่ำเสมอไม่มีปัญหาอะไรพื้นยางอะไหล่มีชนหรือเปล่าจุดอาร์คอย่างนี้คือเดิมทั้งหมดนะครับสีภายในเป็นสีพื้นๆไม่เงางามเหมือนสีภายนอกนะครับซีลตะเข็บลายไม้กวาดนะครับจุดอาร์คต่างๆเห็นไหม แบบนี้ก็คือเดิมนะครับ มาดูปัจจุบันนี้นี่ซีลปกติต้องเป็นซีลแบบนี้ครับมันจะต้องมีความตรงคมชัดแบบนี้นะครับจะไม่เหมือนฝั่งเมื่อกี้นี้นะครับเนี่ยซีลปกติอันนี้คือเดิมปัจจุบันนี้ไม่ได้ถอดบานนี้ไม่ได้ถอดไม่ได้ขยับนะครับดูจุดอาร์คซึ่งมันก็เหมือนกับฝั่งเมื่อกี้นี้นะครับเห็นไหมมีความตรงคมชัดความลึกสม่ำเสมอ เห็นไหมครับอย่างเงี้ยก็คือเดิม พอเดิมเสร็จก็มาดูชายล่างเห็นไหมจุดอาร์คก็ยังเดิม นะครับเดิมเดิมหมดเลยไม่ได้มีปัญหาอะไรไปดูภายในนะครับมันก็จะมีพวกจุดอาร์คอยู่ นะครับพวกเนี้ย อันนี้คือโครงสร้างเดิมนะครับมาดูชายล่าง ชายล่างก็ครีบมีความตรงคมชัด มีจุดอาร์คสม่ำเสมอตลอดแนวนะครับ ไม่มีกระแทก โครงสร้างหลักนี่คือเดิมนะครับ ประตูบานนี้ก็เดิมนะครับ แต่เนี่ยประตูเดิมเนี่ยน็อตก็จะไม่ถอดขยับเห็นไหมอีกฝั่งหนึ่งน็อตจะมีถอดขยับใช่ไหมแต่นี้ไม่ถอดใช่ไหมครับอ่ะ แล้วมาดูบานสุดท้ายกันนะครับนี่โครงสร้างหลักนี่ก็คือเดิมเห็นไหมครับ ความตรงคมชัดได้แนวสม่ำเสมอนะครับ ไม่มีข้อดัดดุ้งไม่มีตัดต่อไม่มีเชื่อม นี่ก็เช่นกันนะครับ ก็ไล่ดู เวลาผมดูรถทุกคันผมดูให้ละเอียดแบบนี้ทุกคันนะครับ ไม่ใช่เฉพาะคันนะครับ แต่คันนี้มันมีน็อตถอดขยับผมก็ต้องดูว่ามันลึกไม่ลึกก็ต้องไปเข้าไปดูนะครับอ่ะซีลอันนี้ไม่เดิมนะครับ สังเกตว่าซีลไม่เดิมมันจะมีแหว่งซ้ายแหว่งขวาอ้วนบ้างออกข้างบ้างอย่างนี้ครับ แสดงว่าประตูหน้าซ้ายก็มีทำสีเหมือนกันนะครับ มีทำสีเหมือนกัน โอเค ฉะนั้นน็อตประตูหน้าซ้ายก็ต้องถอดขยับเห็นไหมมีถอดขยับจริงๆด้วยนะครับพูดง่ายๆนะครับ ผมสรุปให้เลยรถคันนี้นะครับ มีประตูฝั่งแถบขวาหน้าหลัง เคยถอดทำสี อารมณ์มีอะไรเฉี่ยวกรึบนะครับ แล้วประตูมันน่าจะบุบรูดเขาก็ถอดไปซ่อมนะครับ ไม่ได้เปลี่ยน เพราะว่าซีลที่เดินมาเนี่ยมันเหมือนการซ่อมมากกว่านะครับ แล้วก็ส่วนประตู หน้าฝั่งซ้ายก็มีการถอด ไปทำเช่นกัน แต่โครงสร้างหลักการันตีว่าเดิม 100% ถามใจคุณว่ารับได้ไหม ผมมีหน้าที่ให้ความจริงนะครับ ว่าโครงสร้างหลักมันดีมันไม่มีอะไรนะครับ ไม่ว่าจะตัวโครงสร้างจอประตูชายล่างทุกอย่างโครงสร้างหลักเนี่ยแข็งแรงเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าผิวพรรณภายนอกบางทีมันไปขูดขีดนะครับ มันมีการซ่อมทำสีมาบ้างนะครับ แต่ก็เป็นรถมือเดียวใสๆโครงสร้างดีก็ต้องถามใจว่ารับได้ป่ะ ดีกว่าไปโดนเขาหลอกนะ และสิ่งสุดท้ายที่เราควรกระทำนะครับ ก็คือการไปทดลองขับขี่ ซึ่งใครที่ไม่ได้ขับขี่รถคันนี้แต่ไว้ใจนะครับ เดี๋ยวผมทดลองขับให้เอ้ย บอกแล้วว่าซื้อรถเหมือนซื้อใช้เอง ตอนนี้เลขไมล์ 88238 นะครับ เดี๋ยวเราไปลองขับกันแบบว่าจริงๆจังๆ ดูดิว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาลองอัตราเร่งกันนะครับ ตอนนี้ติดไฟแดงอยู่ 5 4 3 2 1 0 ติด อ้าว ยังไม่เขียว ติดสิลูก อ้าว มาแล้ว เขียวแล้วครับ ลองอัตราเร่งดู นะครับ ว่าอัตราเร่งเป็นอย่างไรบ้าง เครื่องเทอร์โบเนี่ยมันแรงแค่ไหน ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ 100แล้วครับ ไปแล้วครับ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 อัตราเร่งใช้ได้นะใช้ได้ แต่ข้างหน้ามีคนแล้วเราก็จะชะลอนิดนึงนะครับ ก็โอเค feeling การขับขี่ใช้ได้ครับ เครื่องเทอร์โบเนี่ยเป็นเครื่องที่ขับสนุกอยู่แล้วนะครับ ได้แดงอีกแล้ว ไม่รู้จะเร่งไปไหน แต่มันจะมีประโยชน์มาก ๆ เลยเวลาเราขับทางไกลนะครับ แล้วเวลาเราจะแซงพวกรถพ่วงรถ10ล้อที่มันมีช่วงยาวอ่ะ บางทีมันต้องใช้อัตราเร่งที่ดีเพื่อให้แซงให้พ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็ได้ประโยชน์จากการที่ขับขี่สนุกมีอัตราเร่งที่ดีเนี่ยเวลาเราจะไปตรงไหนจะแซงจะอะไรเงี้ยมันก็พ้นมันก็สะดวกแล้วมันก็ปลอดภัยด้วยนะครับ ไม่ต้องรอรอบนะครับ เนื่องจากมันมีตัว turbocharger ช่วยในการเร่งอัตราในการที่จะขับขี่นะครับ ให้มัน ได้ดั่งใจนะครับ ไม่ได้เอาไปแข่งกับใคร แต่ช่วยเรื่องความปลอดภัยเข้าใจนะครับ สรุปเรียบร้อยขับขี่ได้ดีทุกอย่างเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอารถคันนี้ไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับกรองแอร์กรองอากาศเปลี่ยนใบปัดน้ำฝนหน้าที่ปัดไม่ค่อยเกลี้ยงแล้วนะครับ ส่วนนอกเหนือจากนั้นที่ทดสอบการขับขี่ก็ปกติดีทุกอย่างรถเขาดูแลมาเป็นอย่างดีนะครับ มีตำหนิบ้างตามที่ผมรายงานไป แล้วก็เดี๋ยวไปพ่นกันสนิมให้ด้วยนะครับ สปาภายในฟอกเบาะซักพรมฆ่าเชื้อ blue steam อบโอโซนเรียบร้อยสะอาดเหมือนใหม่ แล้วก็ภายนอกเดี๋ยวขัดสีลบรอยให้ แล้วก็เคลือบแก้วให้แบบจบๆไปเลย ภาษีเดี๋ยวต่อให้เป็นปี 67 ไป แล้วก็ค่าโอนทะเบียน ค่าดำเนินการต่างๆ ไม่ว่าจะทำสัญญาไฟแนนซ์หรืออะไรก็ตามส่งรถถึงบ้านฟรี จริงๆ ไม่ฟรีหรอกผมออกให้นะครับ คุณมีหน้าที่ใช้ก็เอาไปใช้เลยนะครับ เอาออกไปใช้เลยไม่ต้องกังวลใจเรื่องของคุณภาพสภาพเพราะเราดูแลให้แล้ว หน้าที่ในการให้ข้อมูลที่ถูกต้องชัดเจนตรงไปตรงมาเป็นหน้าที่ผมนะครับ ส่วนหน้าที่ในการคิดว่า มันใช่รถที่คุณ happy หรือเปล่า แล้วคุณเอาไปใช้งานแล้วมันเกิดประโยชน์ได้จริงๆหรือเปล่า อันนั้นเป็นหน้าที่คุณ คุณต้องตัดสินใจด้วยตัวเอง ถ้าใครชอบรถคันนี้ครับ ราคา 299,000 บาทเท่านั้นเอง เครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลย ผ่อน 5,000 กว่าบาท ไหวไหม ไหว จัดไป รีบทักมา บ๊ายบาย ไปแล้ว